รอ ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยแม่นบ่มื้อนี้อยู่บ่ลูกค้า <laughs> บ่ฮู้ว่าบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตึงนี่แหละเนาะ วันนี้วันดีนะไปทำบุญอ่ะ เป็นฤกษ์ดีนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับว่าอะไรพวกเนี้ยคือดีหมดนะคะ วันนี้ ฟ้าเหตุเดี๋ยวจุ๋มไปวัดมาแหละ บ่เห็นพระจักรู้ บ่เห็นไผในวัดเลยนะคะ <laughs> เฮ็ดได้ซะตั้งใจแล้วมันขึ้นอยู่กับใจนะคะนะเดี๋ยวจุ๋มจะเอามาลดให้นำนะคะ นะคะ สินค้าจะเป็นเหล็กแหนบนะคะตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดมันตามสูตรของช่างนะคะ อันนี้จุ๋มจีเฮ็ดคลิปไว้สามช่องเลยนะคะแต่ไม่ใช่คลิปเดียวกันนะลูกค้าคนละกล้องนะคะ นะคะ มาเริ่มเลยดีกว่า เมื่อวานนี้จุ๋มเอามา คัดนะคะคัดแล้วก็เอามาลดให้ลูกค้านะคะ มา ปึ๊บ ให้ดูกันชัดๆนะคะจะเป็น จะเป็น ติดป้ายเดี๋ยวคำว่าจะเป็นเนี่ยนะ เรียกว่าจะออกเนาะเป็นไม้มงคลนะคะน้องยุงนะคะ จุ่มขัดวิ่งวิ่งเลยเห็นไหม เงาคือทาสแลกเลยแหละแต่แต่มันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่ นะคะ ใส่หมุดนะคะให้ชัดๆ ขากล้องกับบะมีให้เด็ดซะ นะคะ โอ้ยลืมเอากระดาษ ไม่ต้องคิดดอกเมื่อวานนี้จุ๋มคิด นะ นี่จุ๋มก็ไปขัดมานะคะ ชุดด้ามไม้มงคลนะคะขัดวิ่งวิ่งเลยนะคะ ย้อนแล้วย้อนอีกนี้นะจุ๋มนะเพราะอย่าง <laughs> ขาควงมันบ่มีสูงเนาะ <laughs> นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบนิ้วนะคะเล่มนี้ความกว้างนะคะจะอยู่ที่สองจุดกว้างสุดนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะสันหนา สันหนาเจ็ดมิลนะคะด้ามยาวนะคะ หกนิ้วนะคะ ด้ามกันแบบนี้นะจ๊ะ นะคะ เอามาลดให้เลยเด้อพอเลยเด้อบ่ต้องลดหลายกว่านี้เลยมันสิเข้ากระดูกเนื้อได้นะเล่มที่หนึ่งนะคะ สามพัน บาทถ้วนรวมส่งปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยมาเล่มที่สองชุดไม้มงคลเหมือนกันนะคะ เห็นลายไม้ชัดเจนเนาะสำคัญให้มันออกเลยหมดโมเสกที่รอยเชือก ครบนะคะ มื่อนี้ไปส่งแม่มาไปอย่างวันคนแก่นะเขาเจ้าเต็นท์กัน ตั้งแต่เจ็ดโมงพอ นะคะ สวยงามไม่ต้องห่วง ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่สอง สองนิ้วนะคะ สันหนา สันหนาห้ามิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ หกนิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกาด หมุดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ บ่เย่ย้อลงผัดสิเบอร์เห็นเต็มๆนะ มาเชเต้นะคะ ตัวนี้นะ ชุด พบฝักนะคะสิบนิ้วนะ สิบนิ้วดูลายไม้ปุ๊บ สุดคุ้มอ่ะ นะคะ ชัดเจนลายไม้ชัดเจนนะคะ ไม้มงคลน้องยุงนะคะ สองพันบาทถ้วน รวมส่งนะคะ ไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย ไม่จองนะคะ จองได้คือว่าให้โอนตังมาแล้วก็แจ้งว่าจะให้ส่งวันไหนหลังสงกรานต์อะไรประมาณนี้นะคะ มาเล่มที่สามปุ๊บ เหมาะการใช้งานนะคะ สไตล์ โบวี่นะคะ โบวี่นะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะน้องยุงนะคะ ไม่ใส่โมเสกนะคะ ที่เราเชือกหมุดครบนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่สอง กว้างสุดนะคะ จะอยู่ที่สองนิ้วนะคะ สันหนา สันหนาเจ็ดมิลนะคะ ด้ามยาวนะ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ จี๊ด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 เล่มที่สามนะคะ ไม่มีฝั่งนะ แปดร้อยบาททั่วรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย นะเล่มที่สี่ ขัดเงากระจกนะคะ บูวี่นะคะ พริ้วสวยงามนะคะ นะ ด้ามจะเป็นด้ามประดู่นะคะ แต่ลายสวย แมทไม่มีฝักนะคะ มาหนึ่งสี่เก้าศูนย์ ไม่ลดกว่านี้แล้วนะคะ เฉพาะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็พอวันที่สิบสองนะคะเนี่ย นี่คือวันที่สิบสองนะคะ เมษา ฮะ ไม่ได้วัด ทำไมวัดก่อน ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่หกนิ้วนะแม่นบอก โอ้ เจ็ดจุดห้านิ้วนะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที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 ่สอง สองนิ้วนะคะ สันหนา สันหนาหกมิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ ห้าจุดห้า นะคะ หนึ่งสี่เก้าศูนย์มาเลย เพราะว่าปกติ จุจะให้หนึ่งห้า อันนี้หนึ่งสี่ เฉพาะวันที่สิบสองเมษายนนะจ๊ะ เล่มที่ห้านะคะ ทรงนี่แหละ ฮะ โอ้ยร้อนโอ้ยเหื่อนี่มันออกคักขนาดได้ไม่ได้ว่าอย่างเดียวลูกค้า ปาดล้างหน้าเพื่อนอะไรจะไม่คือบ้านคือเมืองหรอกนะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะทิ้งผิวไฟนะคะกึ่งแนวโบวี่ นะคะ จะกึ่งหนังบุ้งอะลูกค้าเบิ่งเอาเลยกันเนาะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบสอง โมเมน ใบมีดเนาะก็อยู่ สิบเอ็ดจุดห้า เนาะ คมน่าจะคมมีดนะลูกค้าเนาะ นะ กว้างจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะสันหนาหกมิลนะคะด้ามยาวนะคะ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ แปดร้อย รวมส่งนะคะไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ มา เริ่มที่อะไรอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเลขห้าหายไปไหน น้ำกระไหลพ่อยศติงยศติง เป็นอย่างก็ ยังใช้น้ำบ่เปิดทิพไหม เล่มที่หกนะคะ เหล็กแหนบนะคะขัดเงานะคะจูเอามาขัดให้มันเงาได้สำนี้แหละเพราะว่า ผิวมันไม่ค่อยเรียบมากเท่าไหร่นะ เวลาลูกค้าคัดก็เอามาหมุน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  เอาผ้านุ่มๆนะคะหมุนนะคะมันจะได้เงานะคะ ขนาดเปิดพัดลมเนี่ยอะไรเนี่ย จากพัดลมสิเข้ากองได้ยินอยู่บ่ นะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะหมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ทำเป็นลายรังผึ้งนะคะ รังผึ้งนะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุด หก นะคะสันหนา สี่มิลนะคะด้ามยาวนะคะ สี่จุดห้า นะคะ เหมาะแล่นำกระไดเลยเพราะว่ามันจะแค่สี่มิลเองนะคะ แต่ผมแล้วแต่ จะมาพร้อมกับซองหนังนะคะ หนังวัวแท้นะคะสีน้ำตาลเข้ม อัดลายจระเข้นะคะ ปึ๊บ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 นะคะปึ๊บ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 นะคะ ห้าหนึ่งสี่เก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยเฉพาะวันนี้นะหนึ่งสี่เก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ <laughs> เหงื่อจะเข้าตาหมดเลยเนี่ย มันแล่นเข้าตาหน่วยตานะ ไม่รู้ว่าอะไร นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจุ๋มมิสวัสดีค่ะบ๊ายบาย